ถึงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ จริงๆ ช่วงนี้บรรยากาศก็เริ่มจะเห็นสีแดงตามร้านค้าต่างๆ ประดับประดากันบ้างแล้วนะคะ หลายคนก็เตรียมของไหว้นะคะก็จะต้องมีทั้งเป็ด
ค่ะ
มีทั้งไก่ มีทั้งหมูเนี่ยเอาให้พร้อมเลยพาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ค่ะ ไปดูที่ตลาดวโรรสค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนในช่วงเข้าเทศกาลตรุษจีนเป็นไปอย่างคึกคัก ลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนก็เตรียมของไหว้เจ้ากันนะคะ ก็ที่นิยมกันเนี่ยก็อย่างที่เห็นค่ะ เป็ดไก่หมูต้มถูกสั่งจองกันล่วงหน้าแล้วนะคะ ที่ร้านพะโล้กาดหลวงเจ้าของร้านบอกว่าปีนี้คึกคักค่ะ มีคนสั่งจองไก่พะโล้เนี่ยนะคะ เป็ดเนี่ยเป็น100ตัวแล้วจากปกติที่ขายได้วันละประมาณ 10 ตัวเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งยอมรับว่าปีนี้ค่ะวัตถุดิบต่างๆเนี่ยขึ้นราคากันเยอะนะคะ แต่ทางร้านก็เตรียมเร่งวัตถุดิบนะคะ ส่งให้กับลูกค้าที่จะมารับในวันที่ 20 มกราคม ซึ่งถือว่าเป็นวันจ่าย ส่วนที่ร้านช่องหวดค่ะ ก็ขายพวกสินค้ากงเต็กชาวไทยเชื้อสายจีนมาเลือกซื้อกันทั้งกระดาษเงินกระดาษทอง
ค่ะ
มีบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เครื่องประดับของใช้ส่วนตัวก็จัดเต็มกันไปนะคะ ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง20%ค่ะ ลงมาหน่อยที่นครสวรรค์ค่ะ ใกล้กับเทศกาลตรุษจีน 20 มกราคม ก็เป็นวันจ่ายตามประเพณีเช่นเดียวกันค่ะ ที่ตลาดปากน้ำโพ บางส่วนก็มาซื้อกระดาษไหว้เจ้ากันล่วงหน้าแล้วค่ะบางคนก็มาซื้อพวกโคมไฟตกแต่งบ้าน เพื่อนำไปประดับประดาตามบ้านเรือนต่างๆ รับความเฮงในปีใหม่จีนที่จะถึงนี้ บางคนก็ซื้อของเซ่นไหว้นะคะ ไปไหว้บรรพบุรุษเพื่อจะไปเผาให้กับบรรพบุรุษนะคะ มีทั้งกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านาฬิกาจัดเต็มเหมือนกัน มีเป็นแบบแคตตาล็อกให้เลือกซื้อกันเลยค่ะ ขณะที่เจ้าของร้านบอกว่ายอดขายก่อนวันตรุษจีนในปีนี้ถือว่าดีค่ะ ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น ราคาของไหว้ปรับขึ้นเล็กน้อยในบางอย่างนะคะส่วนบางหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมราคาขายเท่าเดิมค่ะถือว่าเป็นประเพณีที่สืบเนื่องกันมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนในนครสวรรค์ก็มีเยอะนะคะ ก็เป็นเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ขณะเดียวกันประชาชน เริ่มมาหาซื้อเสื้อชุดจีนสีแดงไปสวมใส่กันบ้างแล้ว ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 180 ไปจนถึง 600 บาทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบค่ะ